สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้ก็พามาดูนาค่ะพี่น้องนาที่เราหว่านไว้แล้ว ข้าวงอกแล้ว น้ำก็มาท่วม ตอนนี้เรากำลังปล่อยน้ำออก ปล่อยน้ำเข้ามา ปล่อยออกด้านโน้น ฝนตกน้ำท่วมค่ะ ตกทุกวัน ข้าวกำลังงาม โอ้หอยมีหอยด้วย หอยเชอรี่ หอยพี่น้อง ดูหอยหอยเชอรี่หอยเชอรี่ เอาออกไหมเนี่ย ไปแล้ว ข้ามฝั่งมาแล้ว ข้ามมาฝั่งนี้แล้ว ไงสองลูกสามลูกอยู่เนี่ย ข้าวกำลังหวานกำลังงอกกำลังงาม ฝั่งนี้ยังไม่ไถยังไม่หวานฝนลงมาฝนชุก โอ้ยมืดมาแล้วพี่น้องจะตกไหมเนี่ย
ดึงลวดไปดึงลวดขามมันยกไปดู
ตกไหมตกไหม ตกไหม
ดึงไปหากกนู้นอยู่คาหน่อยสุด
สุดแล้วแค่นี้
สุดนี่
มืดมาแล้วพี่น้อง ตกไหมตกไหมวันนี้ตกไหม ไม่เหลือ ฝนตกดีดีเพิ่งจะหยุดตกแล้วจะมาตกอีกเหรอ เมื่อคืนนี้ก็ทั้งคืน บรรยากาศทุ่งนา หน้านี้สดชื่นมีแต่น้ำ จากที่แห้งแล้ง เดือนพฤษภามาก็ฝนตกข้าวกำลังเขียวงามพี่น้อง ข้าวกำลังเริ่มเขียวงาม จะมาทำไอ้นี่ ใส่ลวดกั้นวัววัวมันลงข้าว เรามาอยู่เราเลี้ยงแล้วตามมันไม่ทัน <laughs> เมื่อวานนี้ก็ลงสองรอบสามรอบ ไล่จนเหนื่อย ก็เลยจะมาใส่ ลวด เรากำลังดึงลวดอยู่นะคะ พาชมทุ่งนาก่อนทุ่งข้าวก่อน ทุ่งข้าวเขียวขจี กำลังงาม ถ้าได้ขนาดนี้พอใจ หญ้านะเขียว <laughs> หญ้ากำลังขึ้น
ดึงไป
เอากระตอดิ
ดึงปลายไปมันจะได้มันยุงอยู่นี่
ไปพี่น้อง ดึงลวดดึงลวด ดึงลวด <laughs> ทำงานพี่น้องทำงาน โอ้ยดูฝนมืดมาเดี๋ยวให้ดูฝนมืดมาแล้วโน่นโน่นโน่นพี่น้อง มืดมาแล้วค่ะมืดมาแล้ว ตกเทแน่นอนเราจะขึงลวดเสร็จไหมเนี่ย ฝนจะมาก่อน ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ โอ้ย ขอทุกคนมีความสุขนะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะลมมาแล้วลมมาแล้ว
ไหนน่ะน้องมาไว้ไหน
ฝนมาแล้วพี่น้องมืดดำเป๋อมาเลยดำเป๋อมาเลย อันนี้คือต้นกระท่อมนะคะพี่น้องกระท่อมกระท่อมที่บ้านเรียกกระท่อม เขียวงามต้นไม้ได้น้ำฝนสดชื่นเขียวงาม เนี่ยน้ำ มาก็ไม่เอาถุงยางมาแล้ววัวมันจะเห็นเหรอ จะมาขึงลวด ไปแล้วก้อนบักใหญ่ไปแล้วไปแล้ว บรรยากาศโดยรอบทุ่งนา ฟ้าไม่เปิด ลมมาแล้วพี่น้องลมมาแล้วลมมาแล้ว อยู่นี่มีไหมถุงยาง มีอยู่ตัว จะได้ฉีกถุงยางมัดแล้วพี่น้อง มีอยู่2 ถุง ชมบรรยากาศทุ่งนานะคะ ข้าวกำลังเขียวงาม ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ ชมต้นไม้ก็สดชื่นนะคะพี่น้อง ฝนมาอะไรก็สดชื่นไปหมดทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งต้นไม้ สดชื่นมากเลย ต้นกระท่อม ดอกก็จะเป็นสีเหลืองหอมนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ รักทุกคนนะคะขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสดชื่นสมหวังร่ำรวยนะคะ คิดสิ่งใดก็สมมุ่งมา่ปรารถนาค่ะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ เลิฟๆค่ะ